อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฮะ สวัสดีช่วงเย็นๆของวันเสาร์นะฮะ ส่งของให้เรียบร้อย รอรับโทรศัพท์ จากไปรษณีย์จากขนส่งได้เลยนะฮะ เดินทาง เป็นที่เรียบร้อย ท่านใดที่ปิดพระไป ส่งให้เรียบร้อยนะครับ เช็คยอดเช็ค เลขพัสดุส่งให้ทุกคนเรียบร้อยนะฮะ มาเสร็จภารกิจวันนี้นะฮะ พาเพื่อนๆมารับชมอีกหนึ่งรายการนะ เป็นพระขุนแผนนะฮะ เป็นขุนแผนนะครับ รุ่น รวยอิ่มทรัพย์ รวยอิ่มทรัพย์ เออ หลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธ วัดทุ่งนาใหม่เกจิห้าแผ่นดินนะฮะ ยอดคุณาจารย์ห้าแผ่นดินอายุร้อยหกปีนะ ตอนนี้นะฮะ ปีหน้าจะไม่มีการจัดสร้างวัตถุมงคลใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ปีหน้าไม่มีการจัดสร้างนะฮะ บอกเลยว่า รายการนี้สวยจัดประหลัดบอกนะครับ โอ้โห เริ่มกันไปเลย โอ้โห เปิดออกมาต้องว้าวนะครับ เปิดออกมาต้องชื่นชอบ ขออนุญาตแคะนิดนึงนะฮะ หลังไมค์ขออนุญาตแคะแป๊บหนึ่งนะฮะ ขออภัยในบางลีลาผิดพลาดประการใดขออภัยในบางลีลา ลีลาอาจจะเยอะหน่อยนะ ปากเจ๋วปากเจ๋วแต่ผมเป็นคนจริงใจนะฮะ เออ อะจืบอะจืบ โอ้โห พร้อมกล่องเดิมรับประกันแท้นะฮะ รับประกันแท้ หลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธเกจิห้าแผ่นดินยอดคณาจารย์ห้าแผ่นดินฮะ สิริอายุรวมตอนนี้ร้อยหกปีแล้วนะฮะ โอ้โห เกจิแดนใต้สายเขาอ้อก็ต้องเป็นที่รู้จักนะฮะ ดูนะครับ นี่คือพระขุนแผนรวยอิ่มทรัพย์นะฮะ โอ้โห ดู ดูมวลสารนะครับ ดูมวลสาร ดูนะฮะ โอ้โห ดูด้านหลังเป็นอะไร ดูนะครับ บอกไม่ถูก อธิบายไม่ถูก ดูมวลสารเอาก็แล้วกันฮะ นี่นะครับ หลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ เป็นพระขุนแผน เป็นขุนแผนนะฮะ เนื้ออะไร ไม่ทราบเหมือนกันนะ ผมไม่ยังไม่มีใบรายการนะ รายการนี้ดูนะ อุ้ยมีเลขโค้ดด้วยนะพี่นะ ใต้ฐานนะครับ ดูนะฮะ ขออนุญาตตีกล้องช้าๆเบาๆ ตอกออ่างและเลขโค้ด run number ห้าแปดห้า โอ้โห หามเงินหามทองพี่เอ้ย เมตตาเจรจาค้าขาย คนรักคนหลง โอ้โห ตอกออ่างห้าแปดห้า โอ้โห ดูพี่ ดู มวลสารแน่นๆนะฮะ ดูมวลสารแน่นๆ นี่คือขุนแผนรวยอิ่มทรัพย์ ทำมาเจรจาค้าขายร่ำรวย ใครเก็บรายการนี้รีบด่วนเลยนะ ช้าบอกเลยว่าหมดแล้วก็จะอดได้ไปบูชานะ โอ้โห แบ่งปันให้ราคาสมเหตุสมผล บอกเลยว่าปีหน้าจะไม่มีการจัดสร้างแล้ว รายการนี้ เป็นรายการแจกในพิธีนะฮะเป็นรายการแจกในพิธีนะครับ บอกเลยว่ารายการแจกในพิธีต้อง ได้มายากมากๆนะฮะต้องได้มายากมากๆรายการแจกในพิธีเป็นขุนแผนรวยอิ่มทรัพย์นะพี่น้องนะ พี่น้องวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธาทุกๆท่านนะฮะ อ่าใครอยากเก็บรีบโทรรีบทักได้เลยศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สามเลี่ยมขึ้นคอสวยๆเมตตาเมตตาเจรจาค้าขายเสน่ห์ โอ้โหคนรักคนหลงคนเห็นคนชื่นชอบ พูดยังไงให้คนรักพูดยังไงให้คนหลงพูดยังไงให้คนเชื่อต้องเก็บไว้เลยสำหรับพ่อค้า เมตตาเจรจานะครับหรือ ชายหนุ่มเอ้ยเสน่ห์เพชรทองคำได้หมดนะฮะขอแค่ตั้งมั่นอยู่ในความดีนะครับคิดดีทำดีอะไรดีๆก็จะตามมานะฮะ รายการนี้ที่สุดของที่สุดเลขโค้ด run number ห้าแปดห้าเลขหามนะฮะเป็นเลขหาม หามเงินหามทองอย่างนี้พูดไปอย่างนี้ดีกว่าเออจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะฮะ ผมพูดมาผมก็ยังไม่เข้าใจตัวเองนะแน่แน่วัยรุ่น ทุนน้อยวัยรุ่นทุนน้อยวัยรุ่นหลักร้อยนะฮะนี่คือวัยรุ่นพระใหม่เออนี่คือ ขุนแผนไม่อยากจะวางเลยพี่เอ้ย ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สาม โทรมาได้เลยใครเร็วใครได้รายการนี้มีแค่องค์เดียวเท่านั้น ขุนแผนรวยอิ่มทรัพย์หลวงปู่อิ่มเลขโค้ด run number ห้าแปดห้าตอกออ่างชัดเจนรับประกันแท้ปีหน้าไม่มีการจัดสร้างใดๆทั้งสิ้นยอดคณาจารย์ห้าแผ่นดินเป็นศิษย์และหลานแท้ๆของพ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์วัดสวนขันสายเขาอ้อเป็นที่รู้จักกันดีสายใต้เป็นที่รู้จักกันดีเออ โอเคนะครับรวยอิ่มทรัพย์ วันนี้ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆก็แล้วกันทำมาค้าขายมีเงินมีทองเจริญด้วยอายุวนะสุขภละกันทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ามารับชมก็ดูแลตัวเองไปก็แล้วกันนะเอออย่างนี้ดีกว่าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ